กลับเข้าสู่รายการ Round Table Talk นะครับวันนี้เรามีการเสวนาในหัวข้อจับตาโครงการบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านบาทนะครับซึ่งแขกรับเชิญของเรานะครับสองท่าน ท่านแรกคุณศศินเฉลิมลาภเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรอีกท่านหนึ่งคุณหาญณรงค์เยาวเลิศประธานมูลนิธิบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการประเทศไทยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราค้างกันในประเด็นที่ว่าเมื่อรัฐบาลกู้เงินไปอีก สามจุดห้า แสนล้านบาทนั้นจะต้องผ่านกระบวนการใดบ้างนะครับผมขออ่านรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด โดยเฉพาะวรรคที่สองที่บอกว่าการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงทั้งทางด้านคุณภาพสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพจะทำจะกระทำไม่ได้เว้นแต่จะได้ศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในชุมชนและจัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียก่อนรวมทั้งได้ให้องค์การอิสระซึ่งประกอบด้วยตัว ผู้แทนองค์การเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพและและผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติหรือด้านสุขภาพให้ความเห็นประกอบก่อนมีการดำเนินการดังกล่าว ทั้งสองท่านครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วโครงการต่างๆมันก็จะเริ่มดำเนินการเป็นจริงเป็นจัง ใช่ไหมฮะแล้วกระบวนการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นประชาพิจารณ์หรือว่าการที่เขาจะต้องมี อี ไอ เอ หรือว่าประเมินประเมินผลสิ่งแวดล้อมหรือว่า เอช ไอ เอ ประเมินผลด้านสุขภาพรัฐบาลได้ทำกันหรือยัง
คือคือเอาอย่างนี้ก่อนนะ งบสามแสน ห้าหมื่นล้านถูกใช้เป็นนิคมอุตสาหกรรมหนึ่งหมื่นล้านที่เหลือเป็นใช้กับลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดสามแสนล้านประกอบด้วยแปดแผนงานปลูกป่าหนึ่งนะ
ครับ ครับ
สร้างเขื่อนห้าหมื่นล้านสร้างฝัดเว หาพื้นที่แก้มลิงหกหมื่นล้านสร้างฝัดเวทั้งหมดหนึ่งแสนสองหมื่นล้านและที่เหลือปรับปรุง คันคลองปรับปรุงลำน้ำอีกประมาณสักห้าหมื่นล้านหรือหกหมื่นล้านและที่เหลือทำระบบข้อมูลอีกทั้งหมดทั้งทั้งแผนงานลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยสามพันล้าน
ครับ
และที่เหลือไปปรับปรุงองค์กรในสามแสนล้านนี่คือแปดแผนงานแต่แผนงานที่ตัดออกไปเลยก็คือหนึ่งหมื่นล้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปลูกป่า
ครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ในรายการประกวดนี้ อีกอันนึงก็คืออีกสี่หมื่นล้านคือในสิบเจ็ดลุ่มน้ำ
ครับ ครับ
สายหลักเนี่ยรวมแล้วสี่ สี่หมื่นล้านก็คล้ายกันคือปลูกป่าอีกประมาณหกล้านไร่และที่เหลือก็มีเขื่อนอีกประมาณสัก หมื่นสองพันล้านขุดลอกลำน้ำรวมแล้วทั้งหมดสี่หมื่นล้าน
ครับ
ฉะนั้นไอ้ทั้งหมดเนี่ยยำมารวมกันถ้าถามว่าในโครงการเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่น มาตราหกสิบเจ็ดวรรคสองว่าด้วยการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการรุนแรง โครงการรุนแรงเนี่ยมาประกาศกระทรวงทรัพย์มาประกาศโครงการที่รุนแรงประมาณเดือนสิงหาปีห้าสาม
ครับ
ว่าด้วยโครงการรุนแรงเช่นเช่นกรณีของการสร้างเขื่อนเนี่ยที่มีความจุน้ำเกินหนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรหรือพื้นที่น้ำท่วมเกิน หนึ่งหมื่น ไร่หรือมีพื้นที่ชลประทานเกินกว่า แปดหมื่น ไร่
ครับ
เข้าข้อหนึ่งข้อใดรุนแรง
อืม
อันนี้โครงการเกี่ยวข้องเรื่องการน้ำอันที่สองการผ่านน้ำข้ามลุ่มจะต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อน อันที่สามคือการสร้างประตูน้ำหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำหรือประตูน้ำหรือประตูระบายน้ำอะไรก็ตามคล้ายกับฝายราศีสไลด์คล้ายกับเขื่อนปากมูลที่อยู่ในลำน้ำสายหลักทั้งหมดยี่สิบสามสายหลัก
ครับ ครับ
ยี่สิบสามแม่น้ำนะ
ครับ
อันนี้ต้องอยู่ในโครงการที่ต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม
รู้สึกว่าจะต้องทำประชาธิปไตยจะต้องทำประชาพิจารณ์ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นโครงการที่ต้องทำ อี เอ ก็ต้องมีทั้งการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและทำรายงานและทำให้กับกรรมการมีส่วนร่วมถ้าเป็นโครงการรุนแรงก็ต้องทำทั้งศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและผลกระทบทางด้านสุขภาพและในกระบวนการก็ต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับ ครับ แล้วที่ผ่านมา
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
อ่า คือคำว่าไม่ได้ทำคือไอ้งบสามแสนล้านเนี่ยที่จริงไอ้เอาไอ้สามแสนนี่ก่อนนะก่อนมาเป็นแผนสามแสนก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องฟังไงตามมาตราห้าสิบเจ็ดในกฎหมาย
เดี๋ยวก่อนเขาทำวิธีของเขาแล้วไม่บอกเราหรือเปล่า
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างหนึ่งพอน้ำท่วมก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเรียกว่ากยน
ครับ
อ่ามี ผมไม่แน่ใจว่าคุณกิติรัตน์ ณ ระนองหรือดรโก่งเป็นประธานนะเพราะดูมันมีกันหนึ่งชุดสองชุดก็ไปทำแผนกันมาเป็นแผนกันมาก็เอาแผนทั้งหมดงบสามแสนห้าหมื่นล้านทั้งหมดเนี่ยก็โยนให้กับกรรมการอีกชุดหนึ่ง
ครับ ครับ
วันนี้เขาเรียกว่ากบอ
อืม
ก็กรรมการแก้ไขปัญหาอุทกภัยแห่งชาติอะไรเนี่ยที่มีคุณปลอดประสบเป็นประธาน
ครับ
แล้วกบอก็เอาแผนนี้ที่ไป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 เป็นใช้ใช้ไอ้แผนเนี้ยกยนเนี่ยเป็นแผนเงินกู้
ครับ
ฉะนั้นถามว่าที่ต้องทำคือทำตั้งแต่แผนนะไม่ใช่ทำอะไรโครงการก่อนนะ คืออันนี้กระบวนการมีส่วนร่วมต้องมาตั้งแต่แผนใหญ่แล้ว
ครับ มาตั้งแต่แผนก่อน
อ่าแล้วที่เหลือเนี่ยการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพต้องมาเป็นรายโครงการอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ถามว่ารายโครงการที่ทำเนี่ยที่ผมทราบนะมีกรณีของศึกษาเขื่อนแม่วงอันเดียวใช่ไหม ศึกษา อี เอ
ครับ
อันอื่นแก่งเสือเต้นเคยศึกษามาสมัยโบราณที่ต้องใช้โบราณเพราะว่าศึกศึกษาครั้งหลังสุดคือช่วงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบถึงสี่สิบสอง
โอ้โห ก็โบราณจริงแหละ
แต่ตั้งแต่นั้นไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็มาศึกษาทางเลือกในการจัดการลุ่มน้ำยม
ครับ
ก็ได้เป็นยมบนยมล่างแต่ยังไม่มี เอ นะ
ครับ
อย่าไปเข้าใจว่ามีนะวันนี้ถ้าถามว่าถ้าคุณจะเริ่มยมบนยมล่างก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คือศึกษาทั้ง
อ่า
อี เอ ใช้เวลาอีกหนึ่งปี
ครับ
แต่ถามว่าไอ้งบเนี้ยจะหมด ระยะเวลาของการใช้เงินเดือนมิถุนา
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าเอาเอาเอาโคลนเรือเรือที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้เกลาไม่อะไรให้เขาไปอ่ะ
ครับ อืม
แล้วตกลงมันจะเป็นเรือหรือเป็น เป็นอะไร
<laughs>
เป็นขยักอะไรก็ยังไม่รู้นะ
คือมาให้รู้ทีหลัง ก็ยังดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับประชาชนก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องได้รับผลกระทบอะไรบ้างแล้วต้องมีส่วนร่วมอะไรบ้าง
คือคำว่ากระบวนการมีส่วนร่วมนะผมอยากทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าที่จริงเนี่ย
ครับ
มันมาแต่ร่วมคิดก่อน
อ่า
คือไอ้แผนสามแสนหมื่นสามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยกับปัญหาน้ำท่วมเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าปัญหาน้ำท่วมคุณอยากหาทางออกยังไง
ครับ
ให้ประชาชนช่วยคิดด้วย
ครับ
นี่นี่นี่คือกระบวนการที่ร่วมกันคิดนะ
ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่ไง
ครับ
มันมาจากกรรมการยี่สิบกว่าคนประชุมกันในห้องประชุมเพื่อกรรมการนี้เพื่อให้แนวทางแล้วแนวทางนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไปได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ อืม
ไม่ต้องมากหรอกเรื่อง floodway เอาน้ำออกจากลุ่มน้ำภาคกลางเนี่ยเหมือนกับเจ้าพระยาสองเนี่ยนะ
ครับ
โอ้คิดกันมาตั้งสามสิบปีแล้วมั้งแล้วก็ยังไม่เป็นสูตรสำเร็จไอ้นี่ปีเดียวมันจะสูตรสำเร็จได้ไง
ครับ
ไม่มีทางคิดออกอ่ะ
ครับคุณศศินคิดเหมือนกันไหมครับ
คือ ไอ้ไอ้ภาพนี้เป็นภาพที่อยู่ในกยน
ครับ
อยู่ในหน้าเอกสารของเขาอ่ะมันเป็นแนวคิดเบื้องต้น เพราะว่าไอ้พอมาจากนครสวรรค์แล้วมันจริงๆน้ำมันไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับก็เลือกไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาสร้างความอุดมสมบูรณ์ออกมาคราวนี้พอไปตั้งนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับไปตั้งสนามบินสุวรรณภูมิตรงนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับมันก็คล้ายๆกับว่าเราก็ไม่ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจทุกคนก็รังเกียจกลัวน้ำท่วมไม่ได้ก็เอางี้ละกันเอาออกไปฝั่งนี้ครึ่งนึงออกนี้ครึ่งครึ่งนึง
ยอมไม่ได้
นะครับตรงกลางก็เอาไว้ตามตามที่มันรับได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นแค่นี้แค่ออกไปสองข้างเนี่ยนะครับเฉพาะข้างนี้แถวนี้นะครับก็เป็นสวนส้มโอนครปฐมนครชัยศรีลงไปถึงสวนกล้วยไม้แถวกระทุ่มแบน
ครับ
นะครับลงไปถึงแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเป็นแม่น้ำที่คดโค้งมากคดโค้งมากเพราะน้ำจืดจะค่อยๆลงไปนะครับผสมน้ำเค็มพอดีตรงทะเลเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วเอาน้ำมหาศาลไหลพรวดลงไปทะเลก็พัง
บางเล
นะครับแล้วก็
ครับ
คนตรงนี้ไม่เคยโดนน้ำท่วมเลยนะครับวันนี้นครชัยศรีกลายเป็นยังไงก็ต้องคือ
อืม
ให้ท่วม
ท่วมปีที่แล้วขนาดน้ำน้อยยังท่วมเลยเพราะมันก็ไหลไปท่วมตามเนี้ย
ครับ อืม
อย่างเงี้ยครับกระทบไหมกระทบ
ครับ
เนี่ยกระทบต่อผู้คนสมมุติถ้าเขาจะทำฟลัดเวย์จริงๆรูปร่างอาจจะไม่เป็นอย่างนี้แต่ว่า
อืม
เท่าที่เห็นแบบคร่าวๆมันก็น่าจะเป็นถนนสองข้างแล้วก็ปล่อยน้ำไปตามทุ่งนาตรงกลาง
ครับ
บ้านคนตรงกลาง
อืม
เป็นบ้านผมผมก็ต้องไม่ยอมไว้ก่อนล่ะ
ครับ
จะจะยอมก็ต้องเจรจาคราวนี้คนเนี่ยเป็นผมว่าเป็นแสนแสนนะแสนแสนครอบครัวที่จะโดน โดนฟลัดเวย์
ครับ
แล้วจะไปมีส่วนร่วมได้ยังไง ใช้เวลามีส่วนร่วมแบบนี้สิบปีก็ไม่เสร็จ
ครับ
นึกออกไหมฮะ คุณปลอดประสบเองเนี่ยหรือรัฐบาลเนี่ยจะอยู่กี่ปีก็ไม่รู้
อืม
นะฮะก็จะคงเป็นโครงการระยะยาวไปเลยเหรอแล้วถ้ามันไม่เสร็จอ่ะเพราะมันเสร็จยากอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่โครงการผมว่าแสนสองหมื่นล้านก็ไม่พอหรอกทำอย่างที่ผมว่า
โดยล่าสุดเรื่องของ
ต้องเวนคืนที่ไหมต้องเอาดินสมมุติถ้าจะต้องขุดนะเอาดินปริมาณเนี้ยไปไว้ไหน
ครับ ครับ อืม
อันนี้มันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งนั้นแหละฮะลงไปทะเลจะทำยังไงที่สำคัญคือคนที่อยู่ตามแนวฟลัดเวย์เนี่ย
ครับ อืม
เขาเขาจะทำยังไงดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกมันเป็นไปไม่ได้นะแต่กระบวนการมันไม่ง่ายหรอก
ครับ
พอไม่ง่ายปุ๊บก็ต้องไปเร่งพอเราเงินกู้เราจะเร่งทำให้ มันแล้วถ้าไม่เสร็จอ่ะมันเกิดอุปสรรคเรื่องของผู้คนขึ้นมาเนี่ยโครงการนี้ไม่เป็นเหมือนแบบ
ครับ
มันไม่เสร็จอะ floodway สร้างไปครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ่อพอได้ได้ติดตามผลการวิจัยของใจกล้าด้วยไหมครับ ใจกล้าบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใช้วิธีของเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องสร้างมากถึงขนาดนี้แล้วก็ใช้งบเพียงแค่หนึ่งแสนล้านบาทเท่านั้นเอง
คือพอใจกล้าเนี่ยเคยมาศึกษาให้กับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นกรมชลประทานนี่แหละ
ครับ
ให้งบกรมชลประทานมาศึกษา แล้วก็ใจกล้าก็มาร่วมศึกษาคนที่เคยมาแถลงข่าวนะผมเคยเจอเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
ในเวทีสัมมนานี่แหละเขาเชิญไปก็คือว่า
อืม
เขาก็อยากจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพนี่แหละ ผมก็บอกว่า ไม่มีทางแก้ไขได้หรอก
ครับ
คือแก้ไขให้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางทำได้ คุณต้องเว้นว่าตรงไหนที่มันจะท่วมก็ให้ท่วมไป
ครับ
ตรงไหนสมควรที่จะเป็นเขตปลอดภัยเช่นเขตเมืองเขตอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
อันนี้ก็กันไว้แค่นั้นพอ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าทั้งหมดตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาจะถึงทะเลเนี่ยแม่น้ำท่วมเลยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันมันที่มันมีที่แอ่งมันมีที่ลุ่ม
ครับ
เขาก็บอกเอ๊ะทำไมเขาสัมภาษณ์มาตั้งหลายคนทำไมไม่เห็นใครพูดแบบผมเลย ผมบอกก็ก็นี่คุณต้องเข้าใจภูมิประเทศมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ
แล้วถามว่าในโลกนี้ที่บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วคุณจะบอกต่อไปไม่ให้เกิดขึ้นเลยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะมันเพราะมันมีลักษณะภูมิประเทศ
ครับ ผมจำได้ว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วได้คุยกับใจกล้า
ครับ
ทีมที่เขามา มาทำวิจัยต่างๆนานาเขาทำเป็น paper ออกมาเป็นเล่มหนาใช่ไหมเขาบอกแก้ไม่ได้ยกเว้นอย่างเดียวก็คือต้องย้อนกลับไปสมัยอดีตก็คือสร้างบ้านยกพื้นให้หมด แล้วก็ปล่อยน้ำมันออกไปอย่างนั้นแหละมันถึงประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพจะไม่ท่วมเลยตกลงว่าอุตส่าห์จ้างใจกล้ามาเขาบอกอย่างนี้ก็เลยแบบแหมเสียดายเงินเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะมันทำไม่ได้
คือนี่แหละผมก็เสียดายว่าในกระบวนการที่ทำแผน สามแสนห้าหมื่น ล้านที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ได้ฟังใครไง
อืม
คือฟังกันในห้องประชุม
ครับ
เพียงยี่สิบกว่าคนน่ะ
แล้วก็
แล้วบางคนก็ไม่ได้บอกเห็นเป็นแนวทางเพียงแต่เป็นกรอบและที่เหลือค่อยไปว่ากันต่อแต่แทนที่จะไปว่ากันต่อเนี่ยก็ไปเชิญเข้ามาก่อรับเหมาเลยไงมันไม่ถูกทางไง
ครับ ครับ อืม
ซึ่งคนในประเทศเนี่ยก็ต้องฟังก่อนว่าตกลงจะเอายังไงผมผมยกตัวอย่างไปที่อาจารย์ศักดิ์สินว่าเมื่อกี้
ครับ
เมื่อสองเดือนที่แล้วเกิดปรากฏว่ามีการปล่อยน้ำจากแม่น้ำท่าจีนไปลงแม่น้ำบางแม่น้ำแม่กลอง
อืม ครับ สองเดือนที่แล้ว
อ่าสองเดือนน้ำจะแม่
ประมาณประมาณเดือน
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ธันวา
อ่า อ่าปรากฏว่าน้ำนี่ไปลงแม่น้ำแม่กลองที่ดอนหอยหลอด
ครับ
หอยตายเกือบทั้งทั้งดอนหอยหลอดเพราะอะไรวะเพราะน้ำมันจืดเกินไง
ครับ อืม
ฉะนั้นในแนวทางบอกโอ้เนี่ยประเทศไทยคุณจะเอาน้ำไปทางไหนก็ได้แต่ผมถามว่าคุณเข้าใจระบบนิเวศของทะเลหรือเปล่า
ครับ
หรือคุณเข้าใจระบบนิเวศของน้ำขึ้นน้ำลงหรือเปล่า
ครับ
คนจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงเพราะเขาเขาเขาเป็นประมงถูกไหม
ครับ
เขาดูเขาดูพระพระจันทร์เขาก็รู้แหละเนี่ยน้ำจะขึ้นกี่กี่ค่ำลงกี่ค่ำเขารู้แต่ว่าเวลาเราพูดเรื่องไอ้การเอาน้ำลงทะเลเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึง
ครับ
ช่วงที่น้ำขึ้นเลย
ครับ
น้ำอยากเอาลงแต่น้ำมันขึ้นอยู่มันก็มาชนอยู่ตรงกลางถูกป่ะ
ครับ
คุณสร้างคลองใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่เมื่อน้ำทะเลมันไม่ลงก็น้ำก็ไม่ลงทะเล
ครับ
เพราะน้ำในทะเลมันไม่ยุบ
ถ้าอย่างนั้นเราเราสามารถหรือว่าประชาชนดีกว่าครับสามารถจะทำยังไงได้บ้างในเมื่อไม่ไม่มีการทำประชาพิจารณ์อะไรเลยเนี่ย จะอย่างไรครับให้รัฐบาลหยุดหรือว่าต้องเดินหน้า ทำอะไรไม่ได้
ผมว่า มันก็ เราก็ทำอย่างเงี้ยฮะก็ให้ข้อมูลไปผมก็
ครับ
ผมก็เล่น Facebook ผมก็นั่งดูว่าจริงๆแล้วมันเรากำลังเล่นกับอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับสมมุติน้ำทั้งหมดมันมีเป็นวงกลมเนี่ย ตัวเลขกลมๆประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน ผมก็รู้อยู่ว่าเขื่อนภูมิพลประมาณหมื่นล้านเขื่อนสิริกิติ์ได้อีกเกือบหมื่นล้านสองในสามเนี่ย สองเขื่อนเนี้ยเก็บไว้ได้แล้ว
ครับ
ที่เหลือมันอยู่แค่นี้ น้ำแค่นี้นะครับถ้าแผ่ให้ทั่วตั้งแต่ปิงวังยมหน้าลงมาก็คือเอาเฉพาะที่ราบน้ำท่วมถึงนะ
ครับ
น้ำมันท่วมไม่ถึงเข่านะครับ
อื
เราก็จัดการให้มันลงไปตามคลองลงไปตามหนองตามบึงแล้วก็ที่ผมบอกไงมันไม่มีคนทำงานตอนนี้มีคนทำงานแล้วก็มาใช้คนทำงานชุดนะที่เก่งๆอ่ะเมื่อก่อนไม่มีใครรับผิดชอบตรงก็มาใช้เครื่องมือคือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนเจ้าพระยา
ม ครับ ครับ
ระบายลงมาตรง คลองสิบห้าคลองคลองรังสิตออกไปที่ฟลัดเวย์ของกรุงเทพมินบุรีคลองสามวาออกไปสมุทรปราการ
ครับ
ก็เอามาเครื่องมือแบบนี้มาทำงานซะแล้วก็ให้มืออาชีพเขาเขาได้ร่วมมือกันทำงานจริงๆอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนคุณศศินกำลังจะบอกว่าไอ้เรื่องเขื่อนหรือไอ้เรื่อง สามจุดห้า แสนล้านบาทยังเป็นประเด็นสุดท้าย
มันมันอยู่ดีๆเนี่ยคือคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
เชื่อไหมผมดูจากภาพดาวเทียมเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบนะทุ่งสุพรรณตรงแถวท่าจีนตรงสุพรรณเนี่ยแห้ง
ครับ ครับ
นะครับน้ำท่วมน้อยมากนะครับลาดกระบังมีนบุรีน้ำท่วมน้อยมาก นะครับแสดงว่าเครื่องมือที่เรามีคืออะไรคือน้ำจากเจ้าพระยาที่ก่อนที่จะลงมาหาอยุธยากรุงเทพเนี่ยเขาต้องถูกแบ่งไปท่าจีนที่วัดสิงห์ชัยนาท
ครับ ครับ
นะครับต้องถูกแบ่งไปเยอะเลย แต่ปีที่แล้วก็มีแนวโน้มว่าสันนิษฐานได้ว่าถูกแบ่งไปน้อยเกินไปเขาก็มาออกันอยู่ตรงเขื่อนเจ้าพระยาไง
ครับ
พอเขื่อนเจ้าพระยามันเยอะเยอะเยอะในที่สุดแล้วพอลงมาเนี่ยนะฮะทางคลองบางโฉมศรีก็แตกไหลไปรวมกับแม่น้ำลพบุรีที่ก็คือเจ้าพระยานั่นแหละก็ถ่ายไหลถล่มไปที่นิคมโรจนะ
ครับ
พอนิคมโรจนะนี่คือวังน้อยมันต้องลงไปไอ้สิบห้าคลองที่ผมบอกแล้วปรากฏว่าลงได้แค่สี่ห้าคลองคลองหกลงไม่ได้คลองเจ็ดลงไม่ได้เพราะหนองเสือดูภาพดาวเทียมนะ
ครับ ครับ
จนถึงจบก็แห้ง
ครับ
เดี๋ยวนะเครื่องมือมันไม่ได้ถูกใช้งานพอไม่ถูกใช้งานปั๊บไอ้ตัว
ครับ
คลองระพีพัฒน์เอ่ยคลองอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับตัวตัวกั้นน้ำที่มันอยู่ตรงใต้วังน้อยลงมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นตัวกั้นไว้เพราะว่านักการเมืองหรืออะไรที่เขาว่ากันคือไม่ปล่อยให้น้ำลงไปทางปทุม
ครับ
คือปล่อยไปก็ไหลไปตามระบบเครื่องสูบน้ำที่สมุทรปราการก็สูบต่อ
ครับ
นะครับมันก็เป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติของมันตรงนั้นคือที่ต่ำที่เขาออกแบบไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าให้โฟลว์น้ำไป
ครับ ครับ
ไม่ได้เอาไปทิ้งทะเลอย่างเดียวนะเอาไปทำหน้าทำไร่เอาไปทำอะไรสารพัด
เดี๋ยวก่อน คุณศศินกำลังแบบเขากำลังจะไปทางนี้กันอยู่แล้วคุณศศินแบบหักเบรกเอียดแล้วก็ย้อนสอนกลับมาเลยเนี่ย งั้นแสดงว่าเราเราไม่ต้องคุยกันถึงเรื่องของ floodway ไม่ต้องคุยกันถึงกันถึงเรื่องเขื่อนกันแล้วใช่ไหม
คือผมก็มาบอกมันมีเครื่องมืออยู่ไงแล้วมันถ้าผมเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะมันไม่มีคนทำตอนแรกอ่ะเพราะเขาเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบเครื่องมือมันมีอยู่แล้วดีไหมดีด้วยพอไหมพอด้วย
ครับ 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 อืม ครับ
ใจกล้าก็บอกว่าพอไงที่บอกแสนล้านก็คือตรงไหนมันขาดก็มาปรับปรุงไม่ใช่รื้อระบบเดิมแล้วแล้วเอาเอาน้ำออกสองข้างเหมือน
ครับ
floodway ใหม่
ครับ
เครื่องมือมันมีมันไม่มีคนทำแล้วพอปีที่แล้วพอมันลงตรงปทุมไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ไหลออกตะวันตกไอ้ประตูน้ำตรงรังสิตก็ก็แตกพอแตกปุ๊บก็เทลงบ้านคุณหานรงค์ที่บางบัวทอง
ครับ
<laughs> ก็ไหลออกฝั่งตะวันตกซึ่งไม่ได้มีระบบการป้องกันน้ำท่วมหรือการระบายน้ำไว้ฝั่งโน้นมันต้องทำมันต้องปล่อยให้น้ำมาทางตะวันออก
ครับ อืม
เครื่องมือมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานเต็มที่เข้าใจไหมฮะ
ครับ
เพราะมันไม่มีคนทำ
ยังทันไหมฮะคุณหานรงค์ครับ
คือคือผมคิดว่าเอาแผนเขาวางไว้อย่างนี้แบบที่ที่
เออ
ครับ
ว่าเนี่ยนะ แล้วที่อาจารย์ศศินว่าเนี่ยคือนี่คือมามองข้อเท็จจริงว่ามันเกิดเหตุมันเป็นอย่างนี้ภูมิประเทศมันเป็นอย่างนี้แต่คนที่มานั่งที่จะทำเนี่ยก็คือมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งแล้วแต่ถ้าถามว่าที่จริงถ้ามันจะทำได้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
คุณแผ่น้ำนี่แหละ ก็คือก็ใช้งบประมาณไม่เกินไม่เกินแสนล้านที่ว่าเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรมากด้วยคือทุ่งนาตรงไหนก็สำรวจเสียเช่นทุ่งนาแถวอยุธยา
ครับ ครับ
แถวผักไห่แถวแถวแถว
ครับ
ประมาณ หกเจ็ด จุดเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ย ก่อนน้ำมาเนี่ยถ้าน้ำไม่มาเร็วเกินไปแบบปีห้าสี่นะ
ครับ
ก็ท่วมทุ่งไม่ได้ท่วมนา
ครับ
คือเขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วไง วิธีการที่มันทำโดยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยคือไปสำรวจถ้าท่วมแล้วก็ไปจ่ายเขาเฉยๆเขา
ครับ ครับ
เหมือนคือง่ายกว่าประกันราคาข้าวซะอีก แต่นี่ผมคิดว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเลยสรุปว่าเหตุการณ์ของการน้ำท่วมปีห้าสี่เนี่ย
ครับ
ตอนแรกเราก็คิดว่ามันท่วมเล่นๆ
อ่า
แต่ทั้งหมดเนี่ยมาจากการความต้องการว่าต้องการไม่ให้ท่วมตรงนั้นไม่ต้องการท่วมตรงนี้ไม่ต้องการให้เข้าไปในบางจุดสุดท้ายก็กั้นกันเสียจนน้ำท่วมนาน
ครับ ครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองท่านยังคิดว่าเรื่องของการไปกู้เงินไอ้ สามจุดห้า แสนล้านเนี่ย ยังเบรกได้ทัน
คือผมคิดว่าวันนี้สถานการณ์การใช้เงิน สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่นล้านหมดยุคไปแล้วครับ
ครับ
ไม่เร่งด่วนแล้ว
สมมุติว่าถ้าตอนนี้เราเขาเดินหน้าแล้วเราต้องวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ให้บริษัทของเกาหลี Korea Water Resources Corporation หรือว่า K-Water เนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องของ เป็นตัวหลักในการสร้างต่างๆนานา
คือตรรกะมันต่างกันนะ
ครับ
K-Water ทำงานในเกาหลีในฐานะเป็นรัฐวิสาหกิจในเกาหลี
ครับ
ด้วย วิธีคิดก็คือว่าต้องใช้ รัฐวิสาหกิจก่อสร้างขนาดใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำในเกาหลี
ครับ
ประเทศไทยก็พยายามเลียนแบบในเกาหลีพยายามตั้งรัฐวิสาหกิจอย่างนี้คล้ายกัน
ครับ
กับประเทศเกาหลีแต่นั่นเขาคือสำหรับขุดทำอุโมงค์ไปกู้เงินมาสารพัดเลยอันนั้นคือ K-Water ทำแต่บ้านเราผมถามว่า ภูมิประเทศแบบแบนๆแบบบ้านเรานี่นะ
ครับ
คุณเอาน้ำไปเนี่ยขุดคลองขนาดใหญ่สุดท้ายไปเจอน้ำทะเลหนุนก็น้ำก็ไม่ลงทะเล
ครับ
ปัญหามันคืออะไรมันมันคนละ concept กับของเกาหลี
ครับ
คือคุณคุณไปเชิญประเทศเกาหลีมาซึ่งวิธีการจัดการเขาเป็นคล้ายกับเกาะ
ครับ
แล้วเขาต้องการเอาน้ำลงเร็วอ่ะบางจุดอ่ะแล้วเขาต้องการทำเป็นอุโมงค์เมื่องบไม่พอเขาก็ไปกู้เงินมาแล้วให้บริษัท
ครับ
K-Water ทำ
ครับเอา
ในนามของรัฐวิสาหกิจเกาหลีแต่คุณไปเชิญเกาหลีมา
ครับ
เกาหลีมันยังไม่รู้เลยว่าแก่งเสือเต้นอยู่ตรงไหน จริงไหม
เอาละครับเราจะพักทั้งสองท่านสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่า ถ้าเกิดเกาหลีไม่รู้เนี่ยแล้วเกาหลีจะมาใช้บริษัทของคนไทยให้เป็นทรัพย์ต่อไปเนี่ยจะได้หรือไม่และในขณะเดียวกันเราจะพึ่งพาเทคโนโลยีหรือว่าความเชื่อต่างๆที่เกาหลีจะนำวิธีคิดของเขาเนี่ยมาบูรณามาบูรณาการน้ำทั้งระบบของประเทศไทยได้หรือไม่เราจะพักกันสักครู่เดียวครับ